ทำเอาชาวเน็ตหลายคนฮือฮาตาลุกวาวกันเลยทีเดียว เมื่อดาราสาวสุดสวยไอซ์ปรีชญาที่มีประเด็นมาให้แฟนคลับจับพิรุธในเรื่องของหัวใจกันอีกแล้ว ล่าสุดสาวไอซ์ก็ได้โพสต์ภาพลง IG ส่วนตัวเป็นภาพคู่กับหนุ่มคนหนึ่งโดยในรูปมีทั้งหมด 3 คู่ งานนี้คนเข้ามาคอมเมนต์ถามความสัมพันธ์กับหนุ่มข้างกายแต่ก็ไม่ได้รับคำตอบ ซึ่งทางด้านของฝ่ายชายก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับเป็นอีโมจิรูปการ์ตูนชายหญิง 3 คู่พร้อมกับดอกกุหลาบทำให้หลายคนสงสัยว่าเหมือนเป็นการแสดงตัวว่ากำลังคบหาอยู่กับสาวไอซ์หรือเปล่า งานนี้จะเป็นอย่างไรก็ต้องรอให้เจ้าตัวมาตอบเองแล้วกันล่ะนะ ควงคู่กันไปเที่ยวแบบทีๆสำหรับคู่ของศรีริต้าเจนเซ่นและกรณ์ณรงค์เดชและก็เป็นอย่างเช่นทุกครั้งที่สาวริต้ากับกรณ์ซึ่งเมื่อไหร่ทั้งคู่ควงกันไปเที่ยวก็มักจะมีภาพหวานๆราวกับเป็นภาพพรีเวดดิ้งออกมาให้แฟนๆได้แอบตาร้อนทุกครั้งโดยทริปล่าสุดนี้ทั้งคู่ก็ได้ชักชวนแก๊งเพื่อนสนิทมิตรสหายยกขบวนกันไปเล่นสกีหิมะที่ประเทศญี่ปุ่นและมีภาพน่ารักน่าหยิกออกมาให้เห็นดังเดิมเพิ่มเติมคือแนบชิดกันมากยิ่งขึ้นอาทิภาพที่สาวริต้าขึ้นขี่หลังคุณกรณ์ขอบอกเลยว่าซีนนี้อาจทำร้ายจิตใจคนโสดไปเลยก็ว่าได้ เรียกได้ว่าช่างเป็นคู่ที่เหมาะสมราวกับเจ้าหญิงเอลซ่ากับราชาหิมะเลยทีเดียว เรียกว่าทำเอากองเชียร์อยากให้ทั้งคู่ลงเรือลงเอยกันสักทีซึ่งก็ได้ยินมาว่าทั้งคู่เริ่มพูดคุยเรื่องงานมงคลกันบ้างแล้วติดตรงที่เวลาและคิวหนาๆของสาวริต้าก็เลยต้องขยับไปก่อนนะตอนนี้ ส่วนคู่นี้แฟนๆหลายคนก็ลุ้นไม่แพ้กันสำหรับคู่ของหนุ่มปั้นจันปรมะที่ออกตัวแรงประกาศว่ากำลังตามล่าตามจีบสาวทิสาวรทิสานางเอกต่างวิกยู งานนี้ปั้นจันได้ลั่นวาจาไว้ว่าจะขอลงสมัครสนามรักซึ่งทางฝั่งสาวทิสาก็เลยออกมายอมรับว่าเธอและปั้นจันได้คุยกันจริงซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าปั้นจันเป็นคนคุยคนหนึ่งก็ค่อยๆสร้างความเชื่อใจกันไปเพราะอีกฝั่งก็รู้ว่าเธอกลัวหากจู่โจมเกินไป ส่วนที่ปั้นจันเอ่ยปากว่าจะขออดทนเพื่อพิสูจน์รักแท้นั้นทิสาบอกว่าก็ต้องรอดูกันไปต่อว่าจะทำได้หรือเปล่าพร้อมยืนยันทั้งคู่ยังไม่มีสถานะให้กันเพราะทุกอย่างเพิ่งจะแค่เริ่มต้น หล่อแถมยังใจบุญอีกต่างหากสำหรับหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ล่าสุดลงพื้นที่แจกเสื้อกันหนาวให้กับเด็กและผู้สูงอายุในจังหวัดทางภาคเหนือ โดยเวียได้ชักชวนเพื่อนๆและแฟนคลับลงพื้นที่แจกเสื้อกันหนาวให้กับเด็กและผู้สูงอายุในโครงการ Warm Hug by เวีย 2019 และเดินทางขึ้นเหนือไปแจกเสื้อกันหนาวที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนและจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเวียเผยว่าโครงการนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยหากขาดแฟนคลับและผู้สนับสนุนทางบ้านที่ร่วมทำบุญกับตนในทุกๆปีเพื่อส่งมอบความอบอุ่นในช่วงฤดูหนาวให้กับผู้ยากไร้แบบนี้เรียกว่าผลบุญนี้ก็ส่งผลให้ความรักสดใสมีแฟนสวยบาดใจสุดๆไปเลย หรือรักจะร้าวถึงทางตันแล้วอีกคู่สำหรับคู่รักสายลุยตูมตามยุทธนาและหวานใจสาวสวยอย่างหญิงหญิงสรุชาที่คบหากันมานานกว่า3 ปีและทั้งคู่ก็มักจะโชว์โมเมนต์หวานๆอวดแฟนๆผ่านอินสตาแกรมอยู่บ่อยๆแต่งานนี้ชาวเน็ตกลับเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของทั้งคู่เพราะไม่ค่อยจะมีรูปคู่ออกมาให้เห็นอย่างเช่นเคยจนทำให้บรรดาแฟนคลับตั้งข้อสงสัยว่าคู่รักดาราคู่นี้ตัดขาดเลิกรากันแล้วหรือเปล่าและล่าสุดยิ่งเป็นเหมือนการตอกย้ำความสงสัยของชาวเน็ตเข้าไปอีกเมื่อหนุ่มตูมตามโพสต์ภาพข้อความว่า friend zone ลงใน IG ส่วนตัว ส่วนในอินสตาแกรมของสาวหญิงๆนั้นบอกเลยว่ามีพิรุธเพราะเธอนั้น unfollow หนุ่มตูมตามไปแล้วและได้ตั้งบัญชีผู้ใช้เป็นแบบส่วนตัวไปแล้วเรียบร้อยเช่นกัน ทำเอาตกใจกันไปหมดเมื่อสื่อจีนได้ปล่อยข่าวลือว่าคู่รักซงซงซงจุงกิและซองเฮเคียวรักเริ่มสั่นคลอนขาเตียงไม่แข็งแรงแล้วหลังจากที่ไม่เห็นฝ่ายหญิงสวมแหวนแต่งงานเหมือนแต่ก่อน โดยสื่อจีนได้รายงานข่าวลือกันหย่ากันของคู่รักซงซงพร้อมอ้างว่าซงเฮเคียวปรากฏตัวต่อหน้าสื่อที่สนามบินอินชอนที่เกาหลีใต้โดยไม่ได้สวมแหวนแต่งงานแต่ล่าสุดบรรดาแฟนคลับของคู่นี้ก็ได้หาข้อพิสูจน์มากลบข่าวลือมั่วๆนี้เพราะในอินสตาแกรมของสาวเฮเคียวก็ยังมีรูปคู่กับคุณสามีเหมือนเดิมส่วนสาเหตุที่ไม่ได้ใส่แหวนแต่งงานก็อาจจะแค่ลืมหรือเพราะต้องเดินทางไกลไปต่างประเทศงานนี้สาวเฮียเคียวก็เลยออกมาให้สัมภาษณ์ถึงแพลนงานในปีนี้ว่าเธอจะขอหยุดพักเรื่องการทำงานและมีเวลาให้กับครอบครัวมากยิ่งขึ้นกลบข่าวลือรักร้าวไปในทันที เพิ่งจะให้กำเนิดลูกสาวคนแรกไปไม่นานสำหรับสาวคิมแตฮีภรรยาสุดเลิฟของหนุ่มเรนล่าสุดคิมแตฮีก็ได้ออกมายืนยันว่าตอนนี้เธอกำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่สองแล้วจ้า เรียกว่าน้ำยาคุณพ่อเรนยังดีเสกลูกเข้าท้องแบบไวเหมือนสั่งได้ซึ่งลูกคนที่สองมีกำหนดคลอดในเดือนกันยายนปีนี้สร้างความตื่นเต้นและปลาบปลื้มให้กับครอบครัวเป็นอย่างมากก่อนหน้านี้คิมไตฮีเพิ่งให้กำเนิดลูกสาวคนแรกไปเมื่อเดือนตุลาคมปี 2017 ตอนนี้เธอกำลังอยู่ในช่วงดูแลลูกคนแรกที่มีอายุได้เพียง1 ขวบ 5 เดือนเท่านั้น เตรียมตัวเป็นพระเอกคนต่อไปที่จะเข้ากรมทำหน้าที่ลูกผู้ชายในการเกณฑ์ทหารสำหรับพระเอกอีจงซอกหลังจากผ่อนผันมานานโดยสื่อเกาหลีใต้รายงานว่าอีจงซอกได้รับหมายกำหนดวันเข้ารายงานตัวเพื่อเริ่มต้นการเกณฑ์ทหารอย่างเป็นทางการแล้วโดยเป็นวันที่ 8 มีนาคมที่จะถึงนี้และจงซอกจะทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่บริหารสาธารณะเนื่องจากเจ้าตัวเคยประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ทำให้ไม่สามารถเข้ารับหน้าที่ทหารกองประจำการได้หลังจากนี้จงซอกจะเร่งถ่ายละคร Romance is a Bonus Book ให้เสร็จสิ้นในช่วงสิ้นเดือนนี้และก็จะต้องอำลาแฟนๆเพื่อเริ่มต้นการเกณฑ์ทหารต่อไปทันที พรุ่งนี้มาอัปเดตข่าวคราวในวงการบันเทิงกันได้ใหม่กับรายการบันเทิงซอย 18 สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย